โต๊ะหนึ่งเก้าอี้สี่ได้ไปครบชุดแบบนี้เลย ที่อื่นจ่ายหลักพันนะครับ แต่ที่นี่จ่ายหลักร้อยเท่านั้น แบรนด์ดัง Wood Panda นี่คือโต๊ะ camping นะครับ สามารถพับเก็บได้ เหล็กคาร์บอนอย่างดี แข็งแรงทนทาน เก้าอี้ได้ไป 4 ตัวนะครับ พับเก็บได้ น้ำหนักเบา ตัวผ้าที่ใช้เป็นผ้าออกฟอร์ดเคลือบ PVC รองรับน้ำหนักสูงสุดถึง 120 กิโล ไขสกรูน็อต 4 ตัว เพื่อเสริมแรงและรับน้ำหนักได้ดี ผมหนัก 100 กิโลกรัมนะครับ ทดสอบให้แล้วนั่งได้สบายโยกๆ แบบนี้เลย โต๊ะขนาด 95 เซนครับผม เราสามารถพับเก็บได้เช่นกัน กางขาโต๊ะออกมาครับ แล้วนำตัวคานเหล็กมาค้ำสอดเข้าที่ช่องแบบนี้ทั้ง 2 ตัวเลย เมื่อล็อกแล้วนำตัวแผ่นอลูมิเนียมมากางนะครับ ใต้แผ่นปูโต๊ะจะมีตัวล็อกคานเหล็กทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับผม มี 6 ตัว นำมากดล็อกให้แน่น เพียงเท่านี้พี่ก็ใช้งานตัวชุดโต๊ะ camping ได้แล้วนะครับ เซตนี้จะมีถุงเก็บตัวโต๊ะเก้าอี้ให้ด้วยนะครับ ฉะนั้นเมื่อเสร็จภารกิจแล้วก็พับเก็บแล้วก็เอากลับบ้านได้เลย ย้ำอีกที เซตนี้ราคาหลักร้อยนะครับ พิกัดตะกร้าเลย